เปิดนาทีเวียร์เดินออกมาส่งเบลล่ากลับบ้านก่อนห่างกันไกล จากกันว่าจะมีการสร้างหนังจากเหตุการณ์ที่โด่งดังไปทั่วโลก เธอร์ทีน Lives ถ่ายทอดออกมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย นักแสดงแนวหน้าเมืองไทยได้รับบทบาทไปเป็นนักแสดงหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้รับบทเป็นนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ทางด้านเบลล่าก็ได้ส่งหวานใจเวียร์ไปออสเตรเลียเพื่อไปทำการถ่ายทำหนัง โพสต์ความน่ารักและข้อความกำลังใจผ่าน ไอจี ระบุว่าดีใจด้วยจริงๆกับก้าวใหม่ของคุณ ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ไปโชว์ให้ทั้งโลกเห็นนะ ว่าเราสุดแค่ไหนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะในขณะที่ทางด้านหนุ่มเวียร์ระบุข้อความว่า My กำลังใจ วันนี้เราจะพาไปส่องเบื้องหลังที่เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักที่เราเข้าใจว่าสาวเบลล่าไปส่งพี่เวียร์ขึ้นเครื่อง แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่เห็นว่าพี่เวียร์เดินออกไปส่งเบลล่าขึ้นรถกลับบ้าน พร้อมโบกมือบายบายให้กันและกันจนเกิดการแซวใครไปส่งใครกันแน่คะ บอกได้เลยว่าคลิปนี้หลายคนดูแล้วถึงกับบอกน้ำตาไหลตามกันเลยทีเดียว